สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราจะมาเล่าถึงวิธีการเช่ารถวิธีการเลือกรถของเรา กับวิธีการเลือกโรงแรมของเราในโอกินาวาทริปของเราทั้ง เจ็ด วันนี้นะครับ จริง ๆ แล้วการเดินทางในโอกินาวาเนี่ยส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะเลือกเช่ารถเป็นหลักนะครับ เสียงเราแตกกัน สอง คน <laughs> ผมอะอยากได้ functional ส่วนพิมพ์อยากได้เปิดประทุน คือเราเป็นนักท่องเที่ยวเรามีของเยอะกระเป๋า สอง ใบ ใบใหญ่ สอง ใบ ใบเล็กอีกใบหนึ่งแล้วก็จิปาถะจุกจิกของพิมพ์หรือว่าของผมอีกเนี่ยเป็นกล้องเอ่ยนู่นนี่นั่นเอ่ยก็อยากจะได้รถที่มัน functional อธิบายพิมพ์นานมาก ใจจริงก็อยากได้รถเปิดประทุนแหละ แต่ว่ามันใส่ของไม่ได้ ผมก็เลยเข้า Klook เพราะว่าในนั้นเนี่ยก็จะเป็น
ลองเข้าคลุกจริงๆไม่เคยลองเข้าคลุกมาก่อน
ใช่เอ่อเมื่อก่อนนี้ผมจองกับ ทู คูที่เป็นการเช่ารถของญี่ปุ่นนะครับ
หรือไม่ก็ Honda Toyota ไปเลย
อ่าใช่ ผมก็ไปเจอว่า Klook เนี่ยมันเหมือนกับ สิบ ปี anniversary แล้วก็มันได้ราคาของการเช่ารถเนี่ย
มันเด้งอะไรมาหลอกล่อใช่ไหม
ถูกลง เออมันได้มาหลอกล่อก็แบบก็หาเคคาเพราะอยากขับเคคาคือแบบมันทรงมันคือมันคันเล็กแต่ว่าข้างในมันใหญ่
อยากขับมานานมากแล้วเคคา
แล้วก็เมืองไทยไม่ไม่ได้นำเข้ามา เริ่มต้นเนี่ยประมาณ เก้าร้อย กว่าบาท แล้วก็บวกค่าประกันบวกค่านู่นนี่นั่นไปเนี่ยจบที่ประมาณ พันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ข้อเสียของการเช่ารถผ่าน Klook เนี่ยก็คือผมคิดว่ามันเป็นข้อเสียนะ คือสมมติว่าถ้าเราเกิดอุบัติเหตุมาแล้วเนี่ยเราจะต้องไปเคลมประกัน ซึ่งเราจะต้องออกเงิน advance ไปก่อนล่วงหน้าไปก่อนนะครับ
ไปก่อน
แล้วก็ถึงเอาใบเสร็จเนี่ยไปเบิกกับ Klook อีกทีหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามันไม่ค่อยสะดวกสำหรับการจองรถผ่าน Klook ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะดูแลให้เลย
เขาดูแลให้เลย
ทริปนี้เราใช้ซิม Go Travel ของ True นะครับ
เอเชียออสเตรเลีย
คุณก็สามารถที่จะใช้ซิมของ True Go Travel ได้ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอ่อเขาให้มา หก กิกด้วยกันนะครับ แล้วตลอดระยะเวลา หก วันเนี่ยโซเชียลบ้าง ติดต่อสื่อสารบ้าง เท็กซ์บ้างนิดหน่อยนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อสื่อสารได้อย่างสะดวกสบายโดยไม่มีปัญหานะครับ บางครั้งคือ
เร็วแรงเลยแหละ
พิมพ์อ่ะใช้ซิม True ผมอ่ะใช้ซิมอีกค่ายหนึ่งแต่ปรากฏว่าทริปนี้ซิม True สามารถที่จะใช้งานได้ต่อเนื่องคือผมอัปโหลด story งงๆอยู่คนเดียวทำไมมันไม่เสร็จสักทีหันไปมองข้างๆ ข้างหน้าแบบเธออัปโหลดเสร็จแล้วเหรอ
ไปสี่ห้า story แล้ว
<laughs> และพอมาถึงที่ญี่ปุ่นหรือว่าสถานที่ต่างๆ ที่เราไปเนี่ยเปิดเครื่องปุ๊บ เครื่องก็จะจับสัญญาณให้ทันทีนะครับ สะดวกง่ายดายเร็วแรงสะใจเสถียรไม่มีสัญญาณตกแน่นอนครับ
โอ้โห กิ้งกิ้ง
ขอบคุณ True ค่ะ
ขอบคุณ True ห้าจี ค่ะ
เราได้เป็น Honda n-box นะครับ ซึ่งนั่งได้ สี่ คน แล้วก็คุณจะสังเกตเห็นว่ามันยังมีพื้นที่ข้างหลังให้ใส่ของอีกนะครับ ตั้งแต่เราขับมาตั้งแต่วันแรกวันนี้วันที่ สาม แล้ว ก็ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้ตัว อี ที ซี นะครับ ขับมาตั้งแต่นาฮะแอร์พอร์ตจนถึง เอ เอ็น เอ Intercon ซึ่งเป็นโรงแรมที่ สอง ของเรานะครับ แล้วเราก็ขับขึ้นเหนือไปอควาเรียม
อควาเรียม
ซึ่งก็ยังไม่ได้ใช้ตัว อี ที ซี เลยนะครับ ผมก็คิดว่าไม่น่าจะจำเป็นเท่าไหร่ในการเช่า อี ที ซี นะครับ สามารถได้ใช้บัตรเครดิต หรือว่าจะเป็นเงินสดที่จะผ่านด่านของตัว Expressway ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ประตูหน้าครับ เก้าสิบ องศา คือมันกว้างมาก คุณเข้าได้สะดวกสบายมากค่ะเนี่ย ขึ้นมาปุ๊บมีประตูสไลด์ทั้งสองด้าน ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเปิดปิดแบบอัตโนมัติ แต่ว่าด้านขวาต้องเป็น manual เองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวตัวไม่ได้ใหม่มาก มันจะมีตัวใหม่ล่าสุดอีกตัวหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ใหม่มากเนี่ยโอเค แน่นอนว่าราคามันจะต้องสูงขึ้นไปอีก step หนึ่งนะครับ ก่อนรับรถนอกจากที่จะต้องเช็คสภาพภายนอกแล้วว่ามี รอยขีดข่วนรอยบุบอะไรบ้างเนี่ย ประเด็นคือคุณต้องเช็คด้านใต้ด้วยว่ามีรอยครูดอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้ามีให้แจ้งพนักงานให้ลงเอาไว้ว่าอ่ะก่อนที่เรารับรถเนี่ยมันมีรอยตรงนี้ตรงนั้นนะ
พิมพ์อะไม่เห็น เพราะตอนรับมันเย็นแล้วมันค่อนข้างมืด แต่อันเนี้ยพนักงานเขาก็ดีเขาก็ชี้ให้พิมพ์ดูเลย
พิมพ์เห็นนะว่ากระจังหน้าเนี่ยมันหายไปครึ่งนึง ซึ่งแบบเออมันหักมันมันเหมือนหักไปแหละ
ตอนแรกพิมพ์นึกว่ามันเป็นดีไซน์
เออผมก็นึกว่ามันเป็นดีไซน์แต่ว่ามันหักไปครึ่งนึง
แบบระบายอากาศความร้อน
อันเนี้ยเจ้าหน้าที่ไม่เห็นเราเป็นคนเห็นนะครับด้านข้างขวาเนี่ยเป็นสไลด์
โอ
เปิด manual แบบนี้ได้พอสไลด์ข้างหลังมาปุ๊บ
้ โอ้
อ่ะมันขึ้นง่ายแล้วก็เลื่อนเบาะได้อีกนี่อย่างนี้
อู้อู้
ดูถ้าอยู่ไม่มีของนะข้างหลังถือว่านั่งสบายมากดู
โอ้โห นี่
legroom โอ้โห
<laughs>
เหลือเหลือ headroom ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
เป็นอยู่ในกล่องดีๆเลย <laughs> Good very good
คืบกว่ามีหัว หมอน ปรับด้านหลังนี่แบบนี้นะครับการย้ายที่กลายเป็นเรื่องง่ายดายเลยทีเดียวนะครับนี่
แล้วจะบอกว่าเบาะนั่งสบายนุ่มกระชับกำลังดี
ใช่ เนี่ยประตูไฟฟ้าลมโกรก
กริ๊งกริ๊งทุกคนดูดิ เพดานมันสูงเห็นไหมคะ ห้องโดยสารมันโปร่ง เราจะไม่รู้สึกอึดอัดแล้วก็เวียนหัวเมารถระหว่างทาง
ผมชอบ n-box รุ่นใหม่มากเลยนะหน้าตามันสวยมากเลยอะฝาท้ายไม่ใช่ไฟฟ้านะครับไม่รู้ตัวใหม่เป็นหรือเปล่าเนี่ย
ว้าว
พื้นที่เก็บของเยอะมาก
แล้วดูกว้างมากดูดิ
กว้างมากผมเดินเข้าเดินออกได้แบบสูงผมสูงร้อยเจ็ดสิบสามนะเดินเข้าเดินออกได้อย่างสบายเลยไม่ต้องก้มหัวเลยถ้าเราพับเบาะเข้าไปแบบนี้ดูดิ
อื้อหือ
กี่ใบอะเยอะมากนะครับมาเที่ยวทีหนึ่งจัดเต็มอ้าวเดี๋ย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 วเฮ้ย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 
นี่ คือฉันร้องไห้ เอ้ยไปด้วยดิ ไปด้วยดิ เล่นด้วยดิ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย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 ยิ่งไปกว่านั้นถ้าใครซื้อต้นไม้ใครจะซื้อต้นไม้วะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ ย
มาอุกิโนวาอ่านี่ก็สามารถที่จะยกเบาะหลังแบบนี้ขึ้นได้ถ้าเกิดว่ากระเป๋าทรงสูงใบสูงเนี่ยก็สามารถเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระแบบนี้ได้นะครับกระจกบานใหญ่มากทัศนวิสัยดีมาก้นะครับเข้ามาครั้งแรกอ่ะเหมือนขับสิบล้ออยู่อ่ะกระจกแบบตั้งฉากเหมือนสิบล้อเลยอ่ะก็
เอาได้หมด โอ ย <laughs> คือตัวเล็กใจใหญ่
ใช่แล้วก็มีระบบเครื่องเสียงความบันเทิงครบครันนะครับที่เช่ารถทั่วไปเนี่ยผมว่าน่าจะให้ตัวนี้มาที่หนีบมือถือนะครับแต่ว่าเราเตรียมมาก็ดีที่สุดผมเตรียมตัวนี้มาที่เป็น magnet สำหรับติดโทรศัพท์นะครับเป็น suction ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็น magnet สามารถที่จะเอาโทรศัพท์ของเราไปแปะได้อ่าแต่เรื่องสายชาร์จเราจะต้องเตรียมมาเองนะผมเตรียมมาสองตัว
ซึ่งเราก็ช่วยดูนะคะ
นะครับ
เป็น navigator ด้วยแล้วเราก็ถ่ายเซลฟี่เราด้วย
<laughs> ตรงนี้ก็จะมีตัว navigation system ก็ใส่ map code ได้ ซึ่งก็ก็ดีนะ ก็ใส่ map code ไปแล้วก็ดูจากโทรศัพท์เราเป็น reference ไปด้วย
ใช่ map code นี่ก็ง่ายถามจาก
จะได้
ChatGPT ก็ได้
แต่ข้อดีก็คือมี adaptive cruise control ให้ มี lane keeping ให้ มีรักษาระยะห่างจากหน้ารถให้นะครับ แต่ว่าเอ่อมันไม่เบรกให้จนถึงจุดหยุดนิ่งนะ มันก็ช่วยเบรก แล้วพอถึงใกล้ๆ สมมุติไฟแดงคันหน้าหยุดเนี่ย มันก็จะชะลอไปใกล้ๆแหละ แล้วก็ตัดระบบเลย คุณก็ต้องเหยียบเบรกเองนะครับ แต่ว่ามีระบบเตือนให้พร้อมเลยนะครับส่วนฟังก์ชันด้านหน้าคุณสามารถที่จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ กับระบบความบันเทิงได้ แล้วก็มีช่องชาร์จ ยู เอส บี ให้อีก สอง ช่อง รวมเป็น สาม ช่อง อย่างดี
ด้านนี้ก็จะมีเนี่ยดึงออกมาทรึ้งก็เก็บได้อีก
ที่วางแก้ว
ฝั่งนู้นข้างๆได้อีกแอนมีนี่ตู้ลับ
ฝั่งนี้
มีเซฟลับ ตรงนี้ได้อีก
<laughs> เซฟลับมีตรงนี้อีกหน่อยนึงนะฮะ
แล้วมีตรงนี้อีก
อันนี้ที่เก็บได้นิดเดียวขำๆนะครับ
นี่ ค่ะ
เก็บเอกสารที่เขาให้มานี่เขาก็ให้เอกสารมาแล้วก็อย่างที่บอกว่าตรงไหนมีรงมีรอยก็ mark เอาไว้นะครับ มี Copy สำหรับเราสำหรับเขา แล้วก็ชุดข้อมูลทั้งหมดที่เราต้องการใช้สำหรับในการเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรในรถเนี้ยอ่านี่อย่างเช่น
ใช
อีที
่
ซี เติมน้ำมันอะไรนะครับเขาก็บอกหมด
แล้วก็ถ้าเหตุฉุกเฉินถ้าไม่มีใครบาดเจ็บก็กด หนึ่งหนึ่งศูนย์ ถ้ามีการบาดเจ็บก็กด หนึ่งหนึ่งเก้า
K-car ของทุกยี่ห้อผมว่าน่าจะมีโหมด Eco ของ Honda ที่ผมได้มาเนี่ย สตาร์ททุกครั้งมันจะเข้าโหมด Eco ก่อน เวลารถติดมันจะตัดการทำงานของเครื่องยนต์ แต่แอร์เนี่ยมันจะไม่ค่อยเย็น สาม วันที่ผ่านมาก็ขับมา เฮ้ยแอร์มันไม่ค่อยเย็นเว้ย ก็งงว่าทำไม อ๋อ ตัว Eco เนี่ยถ้าเรากดเอาไว้มันจะเป็นการประหยัดพลังงาน พอติดไฟแดงปุ๊บเครื่องยนต์มันจะดับเองอัตโนมัติ แล้วก็การทำงานของระบบแอร์เนี่ยมันก็จะทำงานอย่างไม่เป็นประสิทธิอย่างไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้แอร์เย็นฉ่ำตลอดทาง ไม่ว่าจะรถติดไม่ติดนะครับ ก็ปิดตัว Econ ตรงนี้เอาไว้ เพื่อที่จะให้แอร์มันเย็นต่อเนื่อง เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนจริงนะครับ แล้วก็ไฟแดงที่ญี่ปุ่นเยอะพอสมควร คือเวลาติดไฟแดงปุ๊บเครื่องยนต์ดับตัดแอร์ตัดการทำงานเออมันไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่นะครับโอเค
ก็บ่นว่า เอ๊ะทำไมแอร์มันไม่ฉ่ำแล้วก็มันไม่มีฟิล์มช่วยด้วยเนี่ย
ก็มีฟิล์มบางๆตามมาตรฐานของญี่ปุ่นนะครับมันไม่เหมือนบ้านเรา
อืมแล้วก็จะมีอะไรเสริมเออ
มาญี่ปุ่นนะครับ
มุดเข้ามุดออก
ผมก็แนะนำ K-car มันเพิ่มความสะดวกสบายให้กับการเดินทางของเรามากๆเลยนะครับ ตัวแรงม้าของรถ K-car มันจะไม่ได้เยอะมากนะครับ เวลาขึ้นเขาก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนึง แต่ว่าถ้า
เธอเหนื่อยเหรอ
ขับหกสิบ ฉันเหนื่อยเดเธอไม่ได้ขับ <laughs> ค่าจอดรถก็จะถูกแพงแล้วแต่สถานที่
<laughs>
ถ้าแบบใกล้สถานที่สำคัญสำคัญอาจจะแพงหน่อย
อ่า ครึ่งชั่วโมง
อย่าง
สองร้อยเยน
อันอันนี้หมายถึงเออในตัวเมืองนะ ครึ่งชั่วโมงสองร้อยเยน เราเจอแพงสุดชั่วโมงกว่า
แปดร้อย
พันเยน
พันเยน
เอออันนั้นแพงจริง บนถนนอะไรนะ ถนนคนเดินอ่ะ
โคคุซาอิ